สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีนะครับ เข้าสู่ช่องแดง ชาแนลครับวันนี้
รับประกันไหมคะลุงโบ
มาดูนะครับ
ผมรับประกัน
นี่คือเตานะครับ เตาย่างหมูนะครับ
การคอมเพรสเซอร์สิบสองปี
อืม รุ่นใหม่นะนี่
รับประกันตัวคอมเพรสเซอร์นะคะสิบสองปีนะคะ
นี่นะ
ตัวนี้นะคะ
อะไรใครเขารับประกันเท่าไหร่
โอ้โห
อุปกรณ์ไฟอุปกรณ์ไฟถึง
ฮะ มาดูกันนะครับ
อุปกรณ์ไฟรับประกันสามปีแล้วก็พวกแผงอันนี้รับประกันห้าปี
อ่ะ โอ้โห
อืมนะคะโอ้ยาวนานมากนะพี่
ครับ
อ๋อ
น้อง ใส่จนลืมหมดแล้ว
อ๋อ
นะ นี่นะรับประกันคอมเพรสเซอร์สิบสองปีแล้วอุปกรณ์ไฟอีก ห้าปีใช่ไหม นะประมาณนี้นะคะ
อ่า รุ่นนี้มีแว็กด้วยเหรอ นึกว่ามันมีน้ำยามาอยู่ในตัวแล้ว
ก็คือแว็กแว็กเนี่ยหมายถึงทำให้ระบบข้างในมันเป็นสุญญากาศครับน้ำยาน่ะมันมีอยู่ข้างในแล้วครับ
อ่า อ่าอ่า อ๋อ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้นะ
คือแว็กแว็กแต่ท่ออย่างเดียว
ตรงตรงนี้นะ
ช่วงช่วงนี้มันจะเป็นมีอากาศอยู่
มันยังมีอากาศ ยังมีอากาศนะครับ เราต้องทำเป็นสุญญากาศก่อนหรือว่าไล่อากาศก่อนถ้ามันมีอากาศมันจะทำให้
อ่าเป็นสุญญากาศก่อนใช่ไหม
เกิดแรงดันเยอะมันจะทำให้กระแสสูงแล้วก็มันจะทำให้
อ๋อ อืม
แต่แต่มันก็เย็นอยู่แต่เย็นไม่เต็มประสิทธิภาพ
บางบางที่บางที่ผมเห็นเขาเขาใช้ไล่เขาใช้ไอ้
อันนั้นไม่ถูกต้องเลยครับ
น้ำยาไล่
ไม่ถูกต้องเลยครับผม
เหรอ ไล่ออก
ก็คือเราต้อง
ไล่ออกแล้วก็ น้ำยาอัดน้ำยาเข้าไป
ก็คือติดตั้งแอร์ถ้า
เหรอ
ถ้าทำไวกว่าสามชั่วโมงเนี่ยแปลว่ารักไก่แล้วครับผม
รักไก่เลยเหรออ๋อ
ก็คือต้องแว็ก
ต้องแวะข้ามก่อน
ต้องแว็กข้ามหมดครับ คือถ้าใช้น้ำยาไล่ก็คือ
อ่า
มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อืม อ๋อ
ก็คือ โดนแบบว่าโดนสอนยังไงก็ทำอย่างนั้นครับผม
อ๋อเหรอ
ก็คือมันก็ตามนั่นแหละครับ
อ๋อ
คือให้มันทำงานเต็มประสิทธิภาพ
อ่า
ดีที่สุดครับผม
แล้วก็ชาร์จน้ำยาเข้าไปเพิ่มเติม หรือเปล่า
ก็คือน้ำยามันจะมีนะครับนอกจากว่าท่อเกินสิบห้าเมตร
มันจะมีอยู่แล้ว
เราค่อยสาดน้ำยาเข้าไปใช่ครับผม
อ๋อ ค่อยชาร์จน้ำยาเข้าไปด้วยใช่ไหมอันนี้มันใช้ของอะไรน้ำยาตัวไหน
ก็คือ น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ครับตัวใหม่ครับผม
อ๋ออาร์ สามสิบสองเนาะ
มันจะ
อ๋อ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับผม
อ๋อ
มันจะมีของมัน
มันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะจาก อาร์ ยี่สิบสองเนาะ
ใช่ใช่เขาก็พัฒนากันไปแล้ว
พัฒนาจากสาม หนึ่งสี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็พัฒนาไปอีกเรื่อยๆอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าคอยเย็นตั้งยังไงนะ โอ้นี่คอยเย็นตั้งแบบนี้เลยครับ อือหือ อินอินเวอร์เตอร์นะครับเนาะ อินเวอร์เตอร์ พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่
อันนี้ค่าเชียร์เยอะแล้วก็บี
ค่าฆ่าเชื้อด้วยเหรอ
ทียู ก็เยอะกว่าครับผม ปกติใน
อันนี้กี่ บี ที ยู เนี่ย อ่า
มันจะอยู่ในไซส์ของสิบหมื่นสองพัน บี ที ยูแต่ถ้าแต่มันเป็นหมื่นสามเนี่ยครับดูตรงนี้ก็ได้พี่
หมื่นสองใช่ไหม หมื่นสามเหรออ๋อ
หมื่นสาม
อ๋อ ห้องห้องประมาณอ่า
หมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า บี ที ยู ครับ
สามคูณสี่ใช่ไหม
เพราะว่ามันเหมาะกับบรรยากาศเมืองไทยเรานะครับ เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อน
อ๋อ อ๋อ super cool นะ
เพราะว่าอันนี้เป็นแอร์ของคนไทยทำเลย
อ่าอินเวอร์เตอร์
แต่ก่อนเขาจะทำพวกอะไรให้แอร์แบรนด์อื่นๆมาก่อนนะครับ
เหรอ อ๋อ อ๋อ อ่า
เขาก็เลยทำเป็นของเขาเลย
ทำเป็นแบรนด์ของเขาเลย
ใช่
อ๋อ
ก็เป็นอะไรกับแมงทับพลูเอ่ย เอาแมงทับพลูนะเยอะนะครับนะ
อันนี้จะตั้งตั้งอ่าตั้งปิดเปิดอะไรอย่างนี้ได้
ด้านบนนะครับ
ได้หมดเนาะ
อันนี้จะขายทางแถบตะวันออกกลางเลยครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีโหมด
เหรอ
ของ
ครับผม
มันจะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ
อืม
มีลูกค้าอยู่ตั้งตั้งไปผิดแล้ว เอ๊ะทำไม แอร์ทำงาน
อืม
ข้างในทำงานแต่ข้างนอกไม่ทำงานก็คือนะครับ
เหรอ
มันจะมีโหมด C ทับ F นะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็คือลูกค้ากดนี้ไปปุ๊บ
คือคือ C C ก็หมายถึงว่าอ่าอุณหภูมิ
ใจแล้ว
ค่าลบค่าอันนี้ใช่ไหม
ครับ
องศา C กับองศา F
ใช่ครับอันอันนี้นะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ มันก็จะ
ฟาเรนไฮต์ใช่ไหม
มันจะสูงสูงเลขสูงสูงขึ้นเนี่ย
อืม
บ่งบอกได้เลยว่าสันนิษฐานได้เลยว่าเป็น ฟาเรนไฮต์แล้ว ถ้ากดย้อนกลับมา
ฟาเรนไฮต์
มันก็จะ อุณหภูมิก็จะลดมานะครับ
อ่าอ่าเป็นอุณหภูมิจะลดลงมา
มันมันจะเทียบเทียบกันเลยนะครับ ตามตารางเอกการเทียบค่าของ
อืม
องศาฟาเรนไฮต์กับองศา C นะครับนี่ครับ
อ่า
เป็นไงบ้างครับมากกอกครับ
อันนี้องศา C ครับมันจะเลขมันจะน้อยลง ถ้าองศาฟาเรนไฮต์มันจะเยอะ
สนุกดีนะครับเดี๋ยว
โอ้อันนี้มันเป็นเทอร์โบเลยเหรอ
เพราะว่าอันนี้เขาเขาขายเขาขายไปทางแถบอาหรับด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นแอร์ส่งออกนะครับ
อ๋อ แอร์ต้องออกเหรออ๋อ
ไม่ไม่ใช่แค่แอร์ผลิตในไทยส่งออกด้วย
อ๋อ
เอาแล้วนะครับนะจำได้เป๊ะเลยวันเกิดแมงทับพลู
ครับส่งออกตะวันออกกลาง แอร์คนไทยนะครับผม
อืม
แมงทับพลูครับ
เหรอ
ครับ
มีใครจัดงานให้แบบนี้ไหมครับ
อืม
โฆษณาต้องเข้าแล้วละครับ มาเวล
เหรอ
เอาแล้วครับเปิดความรู้สึกครั้งแรกนะฮะ
อืม
พี่เจนมา
เอาแล้วไอ้รีโมทเขาล็อกไว้อยู่ตรงไหนเนี่ยรีโมท
ครั้งแรก
เดี๋ยว
ที่
จะยิงไว้ตรงไหน
จะถามกันอีกทีหนึงก็ปกติก็เนี่ยนะครับแถวนี้แหละ
อาจจะไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่หรือว่าหัวที่นอนก็ได้หัวเตียงก็ได้
อ่าหัวที่นอนอ๋อ
เพราะว่าไอ้นี่นะผมจะอันนั้นที่ที่ที่หนึ่งเพราะมันยึดแป๊บเดียวครับ
อ๋ออ๋อ
เพราะต้องถามเจ้าตัวก่อนว่าเจ้าตัวจะเอาไว้ไหน
อ๋อจะเอาไว้ตรงไหนเนาะ
ใช่
เฮ้ยแมง มานี่นี่
เอาเอาไว้ตรงไหนเนอกรีโมท
เจนเรียกนะ
อ่า
เจน
เอารีโมทไว้ตรงไหน
ตาม
อ่าจะเอารีโมท
ตาม
เอารีโมทไว้ตรงไหนพี่
รีโมทคอนโทรลไว้ตรงไหน
ฮะ รีโมทไว้ตรงไหน
รีโมทคอนโทรลไว้ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้
เอาตรงนี้เนาะอ่า โอเคนะครับ
แต่ผมต้องถามเจ้าเจ้าตัวก่อนว่าจะใส่ตรงไหน
เจ้าตัวเขาก่อนนะอ่า
อ่าแมงทับพลูออกมานี่ก่อนนะครับ
อ่า
อ่าขอถามหน่อยครับ สีภายนอกที่แมงทับพลูอยากจะให้เขาทาทาสีอะไรครับ
อืม ฮะ
เอ๊ะยังไงครับ
สีดำมันมันไม่ใช่แล้วสีดำเนี่ย
มันดีหรือเปล่า พี่แดง
เอาสีเขียว
บ้านตามใจผู้อยู่
พี่แดง
อ่ะ
นะคะ
สีเขียวไป
อ่าสีเขียวอ่า
อ่าพี่แดงบอกสีเขียวนะ
อ่า
สำหรับพี่เจนนะปลูกยัก
เอา
ให้มัน
ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่
มันจะดีเหรอสีดำน่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่เขานะคะ
เหรอ
พี่แดงว่าไง
ไม่ดีหรอกสีดำมันไม่เข้า
ไม่ดีเอาไม่ดี
อ่านั่นแหละ
กันอ่า
แม่ได้โพเอาสีอะไร
แล้วแต่
เอาสีเขียวสีเขียว
ลงอ่ะ
อ๋อสีเขียวข้างในเป็นสีครีมไหม
เอาสีเขียวนะครับ
อยู่เขาเลือก
อ่าข้างในข้างในสีอะไร
อ่า
ข้างในสีขาวนี่แหละ
สีชมพู
อ่ะ
เอาสีขาว
ไม่มันต้องเป็นสีครีมสิ
จะเอาดำอย่างเดียวเลย
มันมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วไม่มีบ้านที่ไหนเขาสีสีดำนะ
อ๋อใส่เสื้อได้แต่บ้านไม่ได้นะ นะครับ
อ่า
เอาสีเขียวไปนะฮะ
อ่าพี่แดง
ฮะ
อาบน้ำกี่วันนะเนี่ยอาบ
เอาอีกแล้ว
โอ้โ
น้ำกี่
นะฮะ
หไม่ต้องมา
วันนะเนี่ย
โดนอีกแล้วนะครับ
สนใจเรื่องอาบน้ำอ่ะ
แซวต้องมาแซว
แต่หมอหนุ่มพ่อหนุ่มน้อยหน้าหมดเนี่ยฮะ
เออไม่ไม่ต้องสนใจนะ รู้สึกว่างานนี้เหนื่อยนะผมเนี่ยเหนื่อย
เอาแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เหงื่อหยดแล้วหยดอีกเนี่ยนะ
นะฮะ
รถผักไหมเนี่ยพี่
งาน
รถผักโอ้โห
เออ
งานของคุณนี่มันใหญ่โตมากนะเนี่ยนะ
ยังมีห่วงอีกนะคะผักนะคะ
รถผักไหม
โอ้โหไม่ต้องมาถามตายหมดแล้ว
มีห่วงนะครับ
ตายไหม
โอ้ตายเลยงามที่สุดของเขาเลยเนี่ยนะ
อ่า โอ้โห นี่นะ เอฟซี
เอา
นะครับ
สรุปแล้วสีบ้านข้างนอกสีเขียว
อ่า
สีเขียว
โอ้โห
ข้างในสี
ขาวเนี่ย
เอาสีขาวนะชอบความสว่างนะครับ
อ๋อ ผมว่ามันเป็นสีไข่สีครีมจะดูดีกว่า
อืม อุ้ยลืมมองหน้า
ใช่ไหม
อืม
ผมลืมมองข้างในติดแอร์นะฮะ
ติดแอร์ของ
อะไร
เอา
เขาธรรมดาที่ไหนนะ
ขออนุญาตนะครับช่าง
แล้ว
อ๋อวันนี้มีแอร์แล้ว
เอาผมก็
อ่ามีแอร์
นะคะ
ไม่รู้ที่พี่เจน
แล้วอ่า
เออจริงๆด้วยนะ
นะ
เอาผมไม่รู้
พูด พูดง่ายๆว่าสิบข้างนอกสิบห้าองศาข้างในจะตั้งไว้เท่าไหร่ดี
เอา ฮะ อ่าลบเก้าครับ
อ่าลบนะ
ใช่
อ่
ลบเก้า
ใช่ไหม
าลบเจ็ดพอไม่ต้องเยอะ
แล้วเออ
เอา
ผมจะได้เอาผักมาแช่ไว้ในนี้
โอ
แล้วเช้าเช้ามาเรา
้
เนาะ
ก็ต้องช่วยงัดออกอะ
อ่า
อ่ะพี่เจนครับเห็นน้องอยู่แบบนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับ
อ่า
โอ้ดีใจแทนน้องมากเลยนะคะ
อ๋อรู้สึกว่าตาผมขึ้นฝ้าเลย
ขึ้นมา
ใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ
ร้อนเผาแล้ว
เออ
ร้อนเผาเหรอ
นี่นะครับเนาะ
อ่ะตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งแอร์นะแป๊บเดียวเร็วมากเลยครับ
พูดสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ
นะครับ
อ่า
เอ่อแล้วอ่า
อืม นี่นะครับมาดูนะครับเตาปิ้งหมูนะครับเนาะ เตาปิ้งหมู อืม มาดูสาวปานที่ต้องไปเด็ดจากผักแปลงผักของตัวเองมานะครับนี่โอ้โหนะ ยอมนะทุ่มทุนวันนี้ จากแปลงผักของตัวเอง
แปลกกวางตุ้งเป็นอะไรวะ
โอ้โหใช่ไหม
ภาษาไทยเขาเรียกผักอะไรเนี่ย
อ่าผักชีเอชีฝรั่ง
ภาษากลาง บอกบ้านกกอกเรียกว่าผักหอมเป
นะหรือว่าใบเลื่อย อ่าใบเลื่อย
ผักหอมเปบ้าน
อืมนี่นะ
อัน
อ๋อจาก จาก
ตอน
ไอ้
ตอนแรกแล้วฟักหมูให้เดี๋ยวคนกินข้าวกินน้ำแรง
กวางตุ้งกลายเป็น ผักชีใบเลื่อยเนาะ
ฟักหมูเป็นตัวนี่ หมูเป็นตัวตัวน้อยมันอยู่ในถัง
ตัวเล็กๆตัวจ้อยจอย
เล็ก ไม่ได้ประมาณแปดสิบโล
ตัวเล็กๆอืม
ประมาณแปดสิบโลนี่แหละ ให้ช่วยกันฟักกันนะฟักข่อยฟักบ่ได้เด้อข่อย
โอ้
นี่ครับ
งัวอีกวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฟางตุ้งกลายพันธุ์แล้วเนาะ
จ้า
เออกลายเป็น
ถ้าผักใครหาอย่าโทษสาปานนะ
หอมผักชีนะ เหมือนกับเสือพาไปเนาะ จากกะเพรากลายเป็นอะไร
จ้า เนาะ แสดงจากกะเพราเป็นคะน้า
เออ อา เห็นไหม มันกลายพันธุ์ได้เนาะ อย่าไปโทษใคร
เออ
กลายพันธุ์ได้ นี่นะครับเนาะเอฟซีนะ
วิตามินได้ไหนแสดงว่ากะเพราตายหมดแล้วก็คะน้ามา
อา ใช่ ๆ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่า คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วย ขอบคุณมากครับ